สวัสดีครับทุกๆคน นี่ก็ที่เดิมที่เก่าครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้จะพาทัวร์โรงเรียนนะครับ ตั้งแต่ทางเข้านะครับ ว่าภูมิทัศน์สภาพบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ อยากจะให้รู้อยากจะเห็นใครอยากรู้อยากอยากรู้อยากชมนะครับ จะพาไปชมนะครับ ก็กดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ช่วยโปรดติดตาม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับทางข้างหน้านู้นคือ ทางเข้าสู่ภาชีนะครับ ถนนเส้นนี้ถนนเส้นนี้นะครับจะมุ่งหน้าเข้าสู่นะครับนี่คือแล้วก็ทางวัดอุทการามก็ทางเข้าวัดครับแล้วก็เข้าโรงเรียนนี่ก็ป้ายโรงเรียนนะครับป้ายโรงเรียน แล้วก็ด้านหน้าโรงเรียนนะครับ อาจจะมีป้ายเยอะหน่อยนะครับ ป้ายเยอะๆอันนี้ก็เรื่องผ่านลงได้ตัดหญ้ายังไม่ได้เก็บนะครับหญ้ารกหญ้ายาวมากนะครับหน้าโรงเรียนเดี๋ยวจะพาเดินต่อนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ทางเข้าประตูโขงกับทางเข้าโรงเรียนอันเดียวกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดนะครับบริเวณวัดฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับรั้วรอบขอบชิดนะครับรั้วแล้วก็มีประตูเข้าโรงเรียนเดี๋ยววันนี้ประตูปิดนะครับประตูปิดนะครับก็มีพุทธรูปทางเข้าอันนี้ก็ป้ายโรงเรียนที่อยู่ข้างในนะครับมีศาลาพักนะนี่ก็ไม้ประดับริมรั้ว ให้ภาพบรรยายด้วยแล้วกันนะครับ <coughs> บางอย่างก็ ไม่ได้บรรยายนะครับ สนามเด็กเล่น มีศูนย์นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาล ก็อยู่ด้วยกันครับกับโรงเรียน แล้วก็มีประตูสองนะครับที่ ที่เข้าประจำคือใช้ประตูสองนะครับ ติดพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถของวัด ประตูสองนะครับ ด้าน หลังนี้ก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ จะเห็นหลังคาอาคารเรียน นี่ก็แอดอุทการาม นะครับ บริเวณนะครับภายในโรงเรียนนะครับ แล้วก็ห้องสหกรณ์นะครับ สหกรณ์ ร้านค้า อันนี้ห้องพยาบาลครับ ปิดกั้นเสร็จเรียบร้อยแต่ยังทาสีครับยังไม่ได้ทาสี นะ ข้างในภายในอาคารภายในภายในบริเวณครับขอโทษที บรรยายอาจจะเรียบๆหน่อยนะครับไม่ตื่นเต้น นะครับง่ายๆนะครับง่ายๆ ก็มาจบที่เดิมนะครับก็จบเพียง รายงานสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าว่ากันต่อไปนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ